สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ล Big Scooter นะครับ วันนี้เรามี BMW C400 GT มานำเสนอกัน คันนี้นะครับเป็นรถปีใหม่แล้ว เป็นโฉมใหม่แล้ว ต้องบอกแบบนี้นะว่าตัว BM C400 GT เนี่ยมันจะมี 2 เวอร์ชันเวอร์ชันแรกเนี่ยคันเร่งยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ปั๊มเบรกข้างหน้าก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นตัวปีใหม่แล้วก็คือ gen ล่าสุดเลยนะครับ คันเร่งจะเป็นไฟฟ้านะครับ ไม่มีสายคันเร่งนะนี่ จะไม่มีสายคันเร่งนะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้า ธรรมดาจะมีสายคันเร่ง2เส้นนะ ซึ่ง มันทำให้เวลาขับขี่เนี่ยมัน smooth มันเบาขึ้นนะครับ ปั๊มเบรกด้านหน้านะครับ นี่จะเป็นอีกทรงนี้ละนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวปีเก่านะครับ ลองไปย้อนดูคลิปผมได้นะครับ ก็เป็นตัวปีใหม่ คันนี้รถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆสภาพแบบ ผมบอกให้เลยนะ <laughs> ว่า หาตำหนิไม่เจอเหมือนกัน รถไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะ ตัวสีรถเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งรอยขูดขีด มือจับท้ายก็เหมือนกันนะครับ เบาะเบอะสวยหมดนะครับ นี่สภาพใหม่มากนะครับ สภาพใหม่มากๆ ชิลใสๆเลยนะครับ สีด้านหน้ารถใช้ในเมือง ไม่ได้ออกต่างจังหวัด รอยหินดีดไม่มีนะครับ บังโคลนสวยๆเลยนะครับ สวยทั้งคันไม่มีริ้วรอยนะครับ เรามาดูเรื่องของ เลขไมล์กัน โอเค คันนี้วิ่งมาที่ 1780 กิโลนะครับ 10,000 กิโลนั่นเองนะครับ คันนี้ก็ เพิ่งเอารถมาจากศูนย์เนาะ ก็ service อีกทีก็ปี 2020 เลย 24 เลยนะครับ อีก 8,000 กว่ากิโลถึงค่อย service นะครับ แล้วก็ ใต้เบาะนะครับ สภาพใหม่มาก สภาพใหม่มากคันนี้ ต้องบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะครับ รถออกที่มิลเลนเนียมนะครับ มิลเลนเนียมนี่ก็นี่คู่มือจะไม่เหมือนตัวปีเก่าละ คู่มือตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ละคู่มือนะครับ อันนี้เป็น รถใหม่ตอนที่ออกเนี่ยเป็นสี Alpine White นะครับ สีตรงรุ่นเลยนะครับ ทะเบียนเป็นทะเบียนเลขนี้นะครับ ให้ทะเบียนเลขนี้ไปนะครับ จดทะเบียนมาเลขนี้ก็เป็นทะเบียนเลขนี้เลยนะครับ5ขค166นะครับ สวยไม่สวยก็ไปพินิจพิจารณากันเอง แล้วก็ ประกันนะครับ มีประกันชั้นหนึ่ง แต่ว่า ประกันชั้นหนึ่ง 18,000 กว่าบาท หมดอายุเมื่อมีมิถุนามกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาหมดอายุไปแล้ว <laughs> มาดูเรื่องของรถปีรถกันมั่ง นะครับ รถเนี่ยลูกค้าเพิ่งออกปีที่แล้วนะ ต้องบอกแบบนี้นะ รถคันนี้ลูกค้าซื้อและออกเมื่อ เดือนสิงหา65นะครับ แล้วก็รุ่นปีคศในเล่มทะเบียนเนี่ยจะเป็น 2021 นะครับ แต่รถปีเดียว รถใช้ปีเดียวนะครับ ทะเบียนนี้ตั้งแต่กำเนิด อันนี้ปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าอยู่นะครับ BM แบตเตอรี่ BM Leasing นี่มีจองหมายเลขทะเบียนเลขทะเบียนนี้ด้วย คือเลขนี้ผมให้ไปเลยนะ5ขค166นี่เป็นเลขจองนะ แล้วก็ ผมก็ข้องใจเรื่องของ book เพราะฉะนั้นแกะ book มาดูเลยแล้วกัน ขออนุญาตมือหนึ่งถือกล้องนะครับ เพราะว่าไม่ถนัดจริงๆ ผม อันนี้เป็นคู่มือเนาะ โอ้นี่เป็นคู่มือหมดเลยภาษาไทย เรื่องของ โอเค โอเค ชัดเจนนะครับว่ารถเนี่ยซื้อนะครับ ซื้อเมื่อวันที่ 21 เดือน 6 65 ก็คือปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เดือน 8 66 ก็รถอายุ 11 ปีกับอีก 2 เดือนนะครับ ชัดเจนนะ รถชัดเจน แล้วก็สวิตไป 1,000 กิโลแรก นะครับ แล้วก็สวิตอีกทีหนึ่งตอน 10,000 กิโลนะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะว่า รถเนี่ยซื้อปีที่แล้วเองนะครับ จริงๆจะบอกว่าเป็นรถที่ออกจากโชว์รูมปี 2022 ก็ว่าได้นะครับ 2022 เนาะ แต่ว่าในรุ่นปีคศในเล่มบางทีเขาก็ลงว่า 2021 นะครับ แต่คันนี้ใครบอกต้องบอกเลยว่ารถสวยมากสีขาวเนี่ย BM สีขาวเนี่ยผมว่ามันดูพรีเมียมดูสวยดูหรูหรานะครับ ก็ สำหรับคันนี้เปิดขายในราคาแค่ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครเร็วใครได้ไป 269,000 บาท ได้ตัวใหม่คันเร่งไฟฟ้าเบรกหน้าตัวใหม่ มีสวิตช์ไฟตัดด้านหน้านะครับ ตัวรุ่นเก่าจะไม่มีนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ไปดูรถก็ถ้าเป็นคันเร่งไฟฟ้าก็เป็นตัวปีใหม่แล้วนะครับ รถมือเดียวในเล่ม อันนี้รอ ไฟแนนซ์ BM Racing ปิดเล่มมานะครับ ก็ประมาณนี้ชัดเจนนะครับ รถ service ที่ BKK พระราม 3 ออกที่ศูนย์มิลเลนเนียมนะครับผม มิลเลนเนียมนี่ผมไม่แน่ใจนะลาดพร้าวหรือพระราม 4 มีหลายที่เหลือเกิน แต่คันนี้ต้องบอกว่าเลยว่ารถสวยจริงๆ แล้วราคานี้ราคาไปไวแน่นะครับ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิด เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ